ร่างกฎหมายกสทชที่ได้ผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาเมื่อวานนี้นะครับนับว่าเป็นการพลิกโฉมหน้าอนาคตสื่อวิทยุแล้วก็ทีวีของบ้านเราครับแต่ว่ารองประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อการปฏิรูปสื่อก็เชื่อว่าจะมีความพยายามที่จะล้มกระบวนการสรรหาคณะกรรมการกสทช จากกลุ่มที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ติดตามเรื่องนี้จากคุณ Phattraporn Tanngam ครับ
เพียงชั่วโมงเศษร่างพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมหรือกสทช.ก็ผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาเมื่อวานนี้ ผู้อำนวยการวิจัยด้านเศรษฐกิจสถาบันเพื่อการวิจัยและพัฒนาประเทศไทยหรือ ที ดี อาร์ ไอ บอกว่ากฎหมายฉบับนี้จะส่งผลกระทบต่อฟรีทีวีคือช่อง สาม และช่อง เจ็ด ซึ่งหากหมดสัมปทานก็ต้องประมูลใหม่ส่วนช่อง ห้า และช่อง สิบเอ็ด ที่กองทัพบกและกรมประชาสัมพันธ์ดูแลขึ้นอยู่กับกสทช.จะพิจารณาอย่างไร สำหรับช่อง เก้า เป็นบริษัทและจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ก่อนมีกสทช.จึงได้รับการยกเว้นเช่นเดียวกับ Tv thai ที่เป็นองค์กรพิเศษ สำหรับทีวีดาวเทียมเคเบิลทีวีและวิทยุชุมชนเพียงแค่ขอใบอนุญาตดำเนินการส่วนเทคโนโลยีก็จะมีการเปลี่ยนโทรทัศน์ระบบอนาล็อกเป็นระบบดิจิตอลตามแผนแม่บทการบริหารคลื่นความถี่วิทยุทำให้ประชาชนสามารถดูโทรทัศน์ผ่านฟรีทีวีได้กว่า สามสิบ ช่อง
แต่ถ้ามีการปรับเปลี่ยนไปสู่โทรทัศน์ดิจิตอลนะครับซึ่งกฎหมายกำหนดให้ทำให้เสร็จทำแผนให้เสร็จภายในหนึ่งปีนี้นะครับก็จะมีปริมาณคลื่นความถี่มากขึ้นเพราะว่ามีการใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโทรทัศน์ก็อาจจะมีเพิ่มมากขึ้นเป็น จำนวนฟรีทีวีนะครับที่อาจจะดูได้ก็อาจจะเป็นสามสิบช่องขึ้นไป
แม้ร่างกฎหมายจะผ่านการพิจารณาจากวุฒิสภาแต่สิ่งที่รองประธานคณะกรรมการรณรงค์เพื่อการปฏิรูปสื่อหรือคปส.กังวลคือกระบวนการสรรหากรรมการกสทช.ที่อาจขาดความโปร่งใสรวมถึงเสถียรภาพทางการเมืองทำให้การจัดตั้งกสทช.ต้องล่าช้า
นั่นคือกังวลที่สุดคือเรื่องทิศทางความเสถียรภาพทางการเมือง อันที่สองรองมาก็คือความพยายามจะขัดขวางกระบวนการของคนที่จะเสียประโยชน์จากการเกิดขึ้นของกสทช.นี่แหละ โดยอาจจะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ เช่น มีการฟ้องร้องหรือว่าอะไรต่างๆในกระบวนการที่เกิดขึ้นแล้วก่อให้เกิดการล่าช้าของการแต่งตั้งกสทช.ค่ะที่ว่าสองประเด็นนี้เป็นสองประเด็นหลักที่จะเกิดขึ้นในปีนี้ปีหน้า
ประเด็นสำคัญอีกประการหนึ่งคือคลื่นวิทยุกว่า ห้าร้อย สถานีและมีหลายหน่วยงานเป็นเจ้าของที่จะต้องคืนคลื่นทั้งหมดให้กับกสทช.เพื่อนำมาจัดสรรใหม่มิฉะนั้นเจ้าของคลื่นต้องอธิบายความจำเป็นในการถือครองคลื่นเพื่อประโยชน์สาธารณะเพื่อจะไม่ต้องนำคลื่นมาประมูลให้ได้
กองทัพหรือทหารต้องตอบโจทย์ให้ชัดว่าถ้าจะครองไว้จะครองไว้ทำอะไร ที่ว่ามั่นคงเนี่ยคือมั่นคงของใครนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องได้กสทช.ที่เข้มแข็งและอิสระด้วยที่จะกล้าทวงคืน ถ้าเราได้กสทช.ที่โอนอ่อนผ่อนตามและประนีประนอมมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะไม่ทำอะไรนะคะ เหมือนกสทช.ในปัจจุบันเนี่ยห้าปีแล้วยังทวงคืนขึ้นจากรัฐวิสาหกิจยังไม่สำเร็จเลยยังเห็นทวงกันไปทวงกันมาเนี่ยถ้าเกิดทวงมาไม่สำเร็จก็ไม่สามารถจะเอามาจัดสรรใหม่ได้
แม้ร่างกฎหมายกสทช.ผ่านวุฒิสภาและตั้งบนสมมติฐานว่าทุกกระบวนการตั้งแต่การสรรหาการกำหนดหลักเกณฑ์ต่างๆไม่มีอุปสรรคใดแต่รองเลขาธิการคปส.ก็เชื่อว่าใบอนุญาตคลื่นความถี่ใบแรกจะออกได้ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Phattraporn Tanngam Tv thai รายงาน